เดี๋ยวก่อน
อืม
ไปโรงเรียนมาเหรอ
อืม
ที่ต้องสัมภาษณ์กับอาจารย์ซุนเตรียมตัวพร้อมหรือยัง
ก็พอไหวมั้ง
มั้ง ฉันรู้ว่านายไปงานศพช้าเพราะไปซื้อมือถือ
แต่แต่ผมไม่ได้ซื้อมือถือให้ตัวเองนะ
ฉันไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อีก ฉันไม่ได้ด่านายนะฉันแค่อยากให้นายเข้าใจคนเราควรทำสิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่ถูกต้อง
อ๋อ
ภาพครอบครัว ภาพครอบครัวที่ฉันวาดให้แม่หาไม่เจอแล้ว
ผมไม่เห็นนะ
คุณจะไม่เห็นได้ยังไงของที่อยู่ในห้องแม่มีแต่คุณเท่านั้นที่เคยแตะต้องมันอาลี
มีอะไรคะพี่หลิน
เธอเข้าไปในห้องแม่ฉันรื้อของเขาหรือเปล่าแล้วเธอเห็นภาพวาดรูปครอบครัวฉันไหม
เปล่าค่ะ ไม่เห็นไม่เห็นเลยค่ะ
อยู่ดีๆจะหายไปได้ยังไงฮะ
นี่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 
หายไปไหน
นี่ เขาไม่เป็นไรหรอกอาลีไปทำงานเถอะ ใจเย็นๆหน่อยแค่ภาพใบเดียวผมจะช่วยคุณหาเอง
ฉันหาจนทั่วแล้วไม่มี หลายอย่างมีแค่ครั้งเดียวไม่มีครั้งที่สอง ไม่มีก็คือไม่มี ไปแล้วก็ไปแล้ว ทำไมคุณกลายเป็นแบบนี้ ใช่ตอนที่ฉันเสียใจคุณอยู่ข้างกายฉันตลอดมา แต่ทำไมคุณถึงบอกว่าไม่มีก็คือไม่มีคุณทำเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ทำไม ทำไมคุณยังยิ้มออก ฉันไม่รู้ว่าคุณเสียใจเพราะเรื่องแม่หรือว่าเป็นห่วงฉันจริงๆ หรือทำเพราะความรับผิดชอบ
คุณคิดมากเกินไป เราเป็นผัวเมียกัน ผมเป็นห่วงคุณจากใจจริงนะ ผมไปโรงพยาบาลไม่ทันผมผิดเอง ผมรู้ว่าแม่ยายทุ่มเทเพื่อครอบครัวของเรามากผมขอบคุณเขาจากใจจริง
แล้วคุณรู้ไหมว่าแม่ฉันเขาไม่อยากอยู่ที่ฮ่องกงเลย เขากลัวว่าฉันจะไม่ชินกับฮ่องกงถึงได้อยู่เป็นเพื่อนฉันเขาทำเพื่อฉันจนสุขภาพแย่ลงเขาทำเพื่อฉันถึงได้ ภาพใบนั้น เป็นสิ่งเดียวที่ฉันทำให้เขาได้ ทำไมมันถึงหายไป ทำไม
อาซอ